เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราหมูหมัก สูตรครูเกณฑ์เองครับ ธรรมดาครับ รสชาติจะเผ็ดร้อนครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆครับ ครัวครูเคนสวัสดีครับ ยามค่ำแล้วครับ มาหาเก็บผักครับทำกับข้าวเย็นนี้ครับ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับ เมื่อวานหั่นหมูแล้วก็หมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ว่าจะทำเมนูผัดกะเพราตอนเย็นครับ คุณภรรยาแล้วก็คุณลูกสาวตัวเล็ก วันนี้ไม่อยู่บ้าน อยู่กับลูกชายคนโตสองคนนะครับ เก็บใบกะเพรากันครับ ครับ ขึ้นเยอะแยะเลย กะเพรากะเพรากะเพรา ดมก่อนครับ หาต้นฉุนๆครับ วันนี้แหละครับ อาบเขาให้ เอาดอกไปด้วยครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ สดๆครับผม กลับบ้านกันครับผม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ แวะซื้อแตงหน่อยครับผม โอ้แตงถุงนึงพี่ โอ้ยหนึ่งสิบ ถึงบ้านแล้วครับผม ตัดเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหมูหมักนะครับ เป็นหมูชิ้นนะครับ ส่วนผสมที่ผมหมักนะครับ ก็จะมี เหมือนที่เราปรุงอะครับ รสดี ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันครับอีกเล็กน้อย นะครับ ใส่รสดี แล้วก็ผงชูรสครับอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวจะเอามาผัดรวมกันครับ นี่ครับขาดไม่ได้ใบกะเพราที่เก็บมาจากโรงเรียนนะครับ นี่ก็คือส่วนผสมของพริกครับ ก็จะมีกระเทียมครับ นี่ผมใช้กระเทียมกลีบใหญ่ครับ กระเทียมจีนนะครับ ก็จะเป็นพริกแห้งครับ อันนี้ผมไปคั่วมาครับ ให้มันหอมแล้วครับ แล้วก็ผสมพริกสดด้วยครับ แล้วก็นี่ก็เพิ่มความร้อนแรงครับ ก็อาจจะใส่ด้วยพริกไทยดำครับ แล้วก็จะใส่ครับ ใบมะกรูดด้วย ตรงนี้เป็นส่วนผสมของ น้ำพริกน้ำปลานะครับ เอาไว้กินทั้งคู่กันครับ น้ำพริกน้ำปลาเดี๋ยวค่อยทำครับ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องกันเลยครับ ก็เดินครับ ใส่พริกไทยขาวครับ ตำก่อนเลยครับผม ตำพริกไทยขาวละเอียดดีแล้วครับ ใส่ด้วยครับพริกแห้งครับ ต่อไปพริกกระเทียมครับ เสร็จแล้วครับ ตำพอหยาบนะครับผม ต่อไปเป็นขั้นตอนผัดครับผม ใส่น้ำมันครับ ประมาณนี้นะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากครับ ไฟกลางๆครับ พริกลงผัดครับ ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ บ้านอยู่ข้างถนนนะครับผม จะผัดให้หอมเลยนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ผัดก่อนครับ เบาไฟลงนิดนึงครับ พริกแห้งเดี๋ยวจะไหม้ครับ จะผัดให้แห้งครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องครับ ผัดให้สุกกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมยังจะไม่ปรุงนะครับ เพราะว่าผมปรุงตอนที่ว่าผมหมักไปแล้วนะครับผม เรื่อยๆให้สุกครับ จามไปสามสี่ทีแล้วครับ เติมน้ำเปล่าสักหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินครับ ใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลยครับ ไปผมจะปรุงเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนที่หมักผมไม่ได้ใส่เครื่องเยอะครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียว ตามด้วย น้ำตาลทราย ตามชอบนะครับ แต่อย่าใส่เยอะเกินไปครับ เดี๋ยวจะแก้ไม่ทันครับ ถ้ามันเค็มเลย รสดีครับ แล้วครับ อร่อยแล้วครับผม พอลงไปเลย เร่งไฟเลยครับ เพื่อดึงกลิ่นกะเพราออกมาครับ ไม่ต้องผัดนานนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ปิดไฟ ต่อไปเป็นส่วนของน้ำพริกน้ำปลานะครับผม เสร็จแล้วครับผม รสชาติกลางๆครับ เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราหมูหมัก สูตรครูเกณฑ์ครับ ธรรมดาครับ รสชาติจะเผ็ดร้อนครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆครับ มีแตงครับ แช่เย็นครับ โรยด้วยน้ำพริกน้ำปลาครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูเกณฑ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ